สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Mister Fight นะครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับมวย idol fight นะครับผม ก็จบไปเป็นอาทิตย์แล้วแหละนะครับ ผลก็ทุกคนก็เห็นอยู่ครับว่าผมชนะ ที เค โอ ไปกรรมการจับแพ้นะครับผม จับแพ้ ไปนะครับผม ก็ ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมแต่คอมเมนต์ ด่าคอมเมนต์แซะก็ยังไม่หยุดนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเม้นด่าว่าผมทำคนไม่เป็นมวยต่อยคนต่อยกับคนไม่เป็นมวยเออ ต่อยกับคนไม่เป็นมวยต่อยต่อยเอาจริงเอาจังไปเปล่าอะไรอย่างงี้ เจอคนไม่เป็นมวยต่อยเอาจริงเอาจังไปไหมอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็อาจจะบอกว่าเวลาเตรียมตัวในการชกครั้งนี้นะครับผมมีเวลาถึงห้ามีเวลาถึงห้าเดือนเลยนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าได้เจอพี่วิทยาด้วยนะ คือทีมงานเขาจัดให้นะครับผม ซึ่ง ผมถามหน่อยถ้าคุณแค่ซ้อมมวยขำๆแบบผมอะ ซึ่งทุกคนเห็นอยู่แล้วว่า แค่สามนาทีผมก็หอบแล้ว นะผมไม่เคยขึ้นไปต่อยสี่ยกอย่างนี้มาก่อนในชีวิตเลยบนเวทีใหญ่เนี้ยไม่เคยขึ้นไปต่อยเลยนะ ทุกคนก็เห็นว่าผมอะเหนื่อยง่ายผมต่อยแค่ได้แค่ยกเดียวนะ แล้วคุณน่ะคิดว่าผมต้องเจอกับ คนที่แข็งแรง เบอร์ต้นๆของประเทศอะ หุ่นอย่างนั้นน่ะ ถ้าเป็นคุณนะคุณกล้าต่อยไหมผมถามหน่อยคุณกลัวไหม คุณไม่ใช่นักมวยนะผมผมอ่ะผมซ้อมมวยจริงนะผมแต่ผมไม่ได้ทำร่างกายเลย นะ แล้วคุณเจอคนที่แข็งแรง และยุคหนึ่งแกก็แข็งแรงที่สุดในประเทศอ่ะ แกลากเครื่องบินได้แกต่อยมะพร้าวแตกคุณเจอคนที่ต่อยมะพร้าวแตกอ่ะ นะครับคุณเจอคนที่ลากเครื่องบินได้อ่ะคุณกลัวไหมผมถามหน่อยคุณกลัวไหม กลัวดิผมก็กลัวนะผมกลัวมากๆเลยตอนแรกคิดว่าเฮ้ยทำไมจับคู่อย่างนี้วะมันจะฆ่ากูหรือเปล่าทีแรกคิดอยู่แบบคนจัดผมก็คิดว่าคนจัดจัดคู่มาฆ่าผมนะแบบเฮ้ย ไอ้นึกว่าได้เจอแบบพวก นึกว่าจะเจอแบบ จะเจอแบบไม่ได้เจอคิดว่าคิดว่าจะไม่ได้เจออะไรขนาดนี้นะครับผม จัดมาแบบโอ้โหตกใจเลยนะ ผมกลัวนะครับผมไฟนั้นอ่ะ อ่าพอรู้ว่าได้เจอพี่วิทยาผมกลัวเลย นะพวกคุณพวกคุณกล้าต่อยป่ะผมถามหน่อยอ่ะมาถามพวกคุณพวกคุณเจออย่างนั้นคุณกล้าต่อยไหม กลัวไหม คุณเห็นเขาต่อยลูกมะพร้าวแตกเลยคุณกล้าต่อยป่ะ อืม นะครับผม ผมก็เลยต้องซ้อมหนักนะครับผมผมซ้อมหนักผมตัดทุกอย่างออกเลยผม สองเดือนสุดท้ายเนี่ยผมลดน้ำหนักสิบโล นะครับผม แล้วก็ทิ้งทุกอย่างเลย ปกติรายได้รายได้หลักของผมคือการขายของออนไลน์กับแฟนนะ ผมต้องตัดทุกอย่างออกผมไม่มีรายได้สองเดือนเลย นะครับผม เพราะว่าต้องมาซ้อมมวยเพราะว่าแฟนผมขายของเนี่ยผมต้องดูลูก แล้วแฟนต้องขายแฟนไลฟ์สดไง นะแล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปด้วยคือรายได้ผมมันคือการทำคลิปทำ YouTube นะแล้วก็รายได้หลักของทางบ้านคือการขายของออนไลน์ซึ่งแฟนผมขายผมก็ช่วยแฟนแพ็คไปเอาของให้แฟนใช่ไหม ผมต้องขับรถไปเอาของให้แฟนเนี่ย ที่ต่างจังหวัดนะขับรถทีเจ็ดแปดร้อยโลอ่ะไปสุดขอบประเทศเลยเพื่อไปเอากระเป๋ามาขาย ซึ่งผมต้องตัดพวกนี้ออกทั้งหมดเลย นะรายได้ผมไม่เข้ามาเลยนะครับผมคลิปก็ไม่ได้ทำลงแต่คลิปเก่าๆนะครับ คือผมสลัดทุกอย่างน้ำหนักก็ต้องลดนะครับผม นะซึ่งผมตั้งใจมากๆเลยกับไฟนี้ซึ่งผมแพ้ไม่ได้อยู่แล้วนะ คือคุณลองนึกภาพผมแพ้ดิ คุณลองนึกภาพช่องมวยแพ้ช่องกินช่อง อะไรอย่างเงี้ยแบบที่เขาไม่ใช่สายมวยเหมือนเราอะนะครับลองนึกภาพว่าผมจะยับแค่ไหนนะผมอาจจะโดนด่าแบบแทบจะต้องปิดเพจหนีก็ได้นะ ใช่ซึ่งผมก็กลัวมากๆกดดันมากๆเลยนะครับผม ก็ เลยตั้งใจซ้อมหนักนะครับผมซ้อมหนักมากซ้อมอาทิตย์หนึ่งห้าวันนะวันละห้าชั่วโมงนะครับผม ซ้อมลงนวมแบบผมลงนวมวันละสิบยี่สิบยกอะผมบอกเลยนะครับผม ก็เนี่ยผมตั้งใจมากๆเลยนะครับผมในการชกไฟนี้และผลก็ออกมาเป็นอย่างที่ผมหวังนะครับผม ซึ่งผมกลัวแพ้มากพูดตรงไฟนี้เพราะผม คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคุณเจอคนหุ่นอย่างนั้นนะแล้วพี่วิทยาเนี่ยผมบอกเลยว่า เขาจับคู่มาเนี่ย เขามองถึงความเหมาะสมนะเราจะไปว่าคนจัดกันไม่ได้นะครับผมซึ่งพี่วิทยาเนี่ยแก แข็งแรงนะผมก็ไม่ใช่นักมวยผมแค่คนแค่แค่คนซ้อมมวยใช่ไหมพี่วิทยาแกแข็งแรงแกลากเครื่องบินได้แกต่อยมะพร้าวแตกนะ แกเป็นบอดี้การ์ดนะครับผม แก ทำคลิปสอน อ่าต่อสู้ด้วยมือเปล่าด้วยซ้ำ ซึ่งเวลา คนคนเขาจับคู่มาแล้วเนี่ยเขามองว่ามันเหมาะสมกับผมแค่เป็นมวยนิดๆหน่อยๆนะครับร่างกายไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะ แค่ลงนวมวันละยกสองยกแค่นั้นเองซึ่ง มีแค่เชิงอย่างเดียวอะเชิงก็ไม่ได้เก่งอะไรด้วยนะครับผมยังโดน คนทั่วไปต่อยกับผมยังได้เลยบางทีใช่ป่ะแต่ไฟนี้คือผมตั้งใจผมลงนวมเยอะนะครับผม นะครับผมก็ ยังไงผมว่าเขามองจากความเหมาะสมอะไรหลายๆอย่างแล้วอะคือผมเจอเขาได้นะ ผมจะมองว่าผมเสียเปรียบเขาเลยทุกคนก็มองว่าผมจะพลาดโดนเขาทุกคนคิดว่าผม จะหมดก่อนเขานะครับผมในการชกไฟนี้นะครับผม คิดว่าผมหมดก่อนแน่นอนแล้วผมจะโดนทุบที่หลัง ใช่ไหม ใช่แล้วก็ ก็อย่างแล้วก็วันชกอย่างเงี้ยที่ทำไมผมเร่งเครื่องจังก็ มันเห็นโอกาสไงเขาเซแล้วอ่ะเราก็ต้อง ทำโอกาสนั้นอ่ะมันเป็นจังหวะนาทีทองนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าถ้าผมต่อยไปเรื่อยแล้วเขาแล้วเขาโต้เราไม่ได้อ่ะกรรมการจับแพ้แน่ซึ่งผมก็ทำตามนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากปล่อยให้มันยืดเยื้อนะผมรู้ว่าเขาฟิตกับผมแน่นอน ระบบหายใจเขาอาจจะดีกับผม นะเรื่องการทนเรื่องอาวุธหมัดอะไรอย่างเงี้ยเขาหนักกับผมอยู่แล้ว ถ้าผมปล่อยไว้ยาวๆผมผมเหนื่อยก่อนเขา แล้วเขาเหวี่ยงมาโป๊ะนึงผมร่วงขึ้นมาโอ้โหโดนด่าโดนด่ายังหมาผมอะถ้าผมแพ้ขึ้นมาใช่ไหมโอกาสนั้นมันมาถึงแล้วอะแบบเขามีอาการแล้วผมก็ต้อง เร่งทำให้กรรมการจับแพ้ให้ไวที่สุด <coughs> เพราะผมรู้ว่ารายการเนี้ยกรรมการเขาไม่ปล่อยให้โดนต่อยนานอยู่แล้วนะครับผม ก็เลยเป็นไปตามสูตรนะครับ ถ้าปล่อยไว้ ยกสามยกสี่ผมอาจจะหมดแรงแล้วโดนต่อยร่วงใครจะไปรู้วะใช่ปะเออ แล้วคนก็จะมาด่าว่า <laughs> จัดคู่มวยไม่เหมาะสม ผมมองถ้าผมถ้าผมเป็นโปรโมเตอร์จัดนะถ้าผมเป็นคนจัดนะผมมอง ผมว่ามันเจอกันได้อะถ้าในมุมมองของคนจัดอะอีกคนนึงแม่งแค่ซ้อมมวยสามนาทีแม่งก็หอบแล้วอะผมอะ เห็นคลิปผมไหมสามนาทีผมก็หอบแล้ว นะครับผมกับ อีกคนนึงโอ้โหบ้าพลังลงนวม กับเฮียยงเนี่ยแกก็ไม่ขี้เหร่นะแกลงนวมกับเฮียยงแกต่อยเฮียยงร่วงนะครับ พี่วิทยาเนี่ยไปดูคลิปได้นะเฮียยงกับตัวเบอร์เริ่มเลยแกต่อยร่วงนะแกต่อยมะพร้าวแตกนะแกสอนต่อสู้มือเปล่าอะไรแกเป็นบอดี้การ์ดคือ แกลากเครื่องบินได้อะคือคุณถ้าให้คุณเจอแบบคู่ชกแบบพี่วิทยาเนี่ย คุณกล้าต่อยป่ะผมถามหน่อยเพราะคุณมีใครกล้าต่อยบ้าง ให้เป็นมวยด้วย ผมให้เป็นมวยด้วย อ่ะก่อนต่อยนี่ทุกคนบอกผมหมดเลยบอกโอ้ยเขาหนักหมัดหนักมากนะพี่ยงบอกหมัดโคตรหนักเลยนะระวังให้ดีนะโค้ชนายก็บอกเขาแข็งแรงมากนะพี่เขาต่อย ต่อยทีแบบ ต่อยทะลุกาดอ่ะโหผมฟังผมก็เก่งแล้วใช่ป่ะ ผมก็เลยต้องซ้อมหนักไง ผมก็เลยต้องซ้อมหนัก คือชัยชนะครั้งนี้ของผมอ่ะผมให้เครดิตการซ้อมกับโค้ชผมเลยนะครับผมโค้ชผมพี่ปีเตอร์เดนแมนนะ ก็ถ้าผมไม่ซ้อมหนักผมเสร็จถ้าผมไม่ปรับทรงปรับอะไรผมเสร็จเหมือนกันถ้าผมยังต่อยแบบแต่ก่อนเนี่ยที่ยังว่ายน้ำวัดแรงกับเขาอะ ถ้าผมว่ายน้ำวัดแรงกับเขาเนี่ยผมหมดก่อนแน่นอน แล้วหมัดเขาหนักกับผมแน่นอนนะครับเพราะงั้น ประเด็นที่ว่าต่อยคนไม่เป็นมวย เจอคู่ไม่เป็นมวยผมว่าคนจัดอะเขามองถึงความเหมาะสม ซึ่งมันเหมาะสมนะครับผม นะคุณคุณกล้าต่อยป่ะผมถามหน่อยคุณกล้าต่อยไหม ใช่ป่ะอ่าแล้วพูดถึงบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยผมวางแผนมาเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ ซ้อมมาหนักนะครับผม แล้วผมมันเห็นโอกาสในตอนนั้นน่ะ ว่าเขามีอาการแล้วแบบว่าแล้วแล้วเขาไม่ยอมโต้ใช่ไหม ผมก็ใส่ไปแบบ คิดว่ายังไงกรรมการจับแน่นอนนะครับผมอันนั้นคือมั่นใจเลยตอนต่อยผมมั่นใจมากนะครับผม แต่ว่าถามว่าตื่นเต้นไหมกลัวไหมกลัวตั้งแต่จับคู่แล้วนะครับผมใครไม่กลัวมั่ง ผมถามหน่อยที่ด่าผมเนี่ย มีใครกล้าต่อยกับเขาเปล่าเอาแบบเอาแค่แบบมวย ยังไงอะ นักมวยยังยังเห็นยังหวั่นเลยบางทีอะใช่ปะ นักมวยเห็นยังหวั่นเลยหุ่นอย่างนั้นอะใช่ไหมครับ ก็แต่พี่วิทยาแกนิสัยน่ารักนะอันนี้คือพูดอีกมุมหนึ่งแกก็นิสัยดีนะครับผม ก็ แกก็ทำเต็มที่ของแกแล้วนะครับผมแกก็ อ่า สู้เต็มที่ของแกแล้วนะครับผมแค่ผม อาจจะ ยังไงอะ วางแผนมาดีกว่าแค่นั้นเองนะครับผม นะครับก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับคนที่ อ่า ติดตามชมแล้วก็ที่ติด่านะครับผมก็อยากจะบอกไว้นะ นะครับผมว่าไฟเนี้ยที่ผมชนะได้เนี่ยไม่ใช่เพราะผมเป็นมวยเขาเยอะนะ นะครับถ้าผมยังต่อยแบบเดิมผมอาจจะแพ้ก็ได้แต่เพราะว่าผมตั้งใจซ้อม นะครับผมผมซ้อมหนักนะครับ โอเคนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ